ค่ะมาต่อจาก EP เดิมนะคะ ก็จะมาเทให้ดูเลย ได้เยอะมากค่ะทุกคน โอ้โห เลิศ กระเจี๊ยบ ของคุณตุ๊กกี้ อร่อยมาก มีทุกอย่างทุกคน กระเจี๊ยบที่ฉันใฝ่ฝัน เคยไปกินหลายๆแบรนด์นะทุกคน กระเจี๊ยบไม่มี ถั่ว โอ้ยพวกเธอก็ช่างไปดราม่าให้เขาเนาะ มันก็อร่อยขนาดนี้ ขนุน เห็ดหอมค่ะ เราจัดฟันนะ เราบอกเลยแต่ว่าไม่มีปัญหา อันนี้ก็คือสิ่งที่เราใฝ่ฝันเหมือนกัน เยอะมากค่ะ มีหลากหลายชนิดมากเลยนะคะทุกคน 6 วันที่รอคอย 6 วันพอดี เพราะว่าเราไปสั่งช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ อันนี้เป็นบีทรูท ไม่มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะ อร่อยแล้วก็บอกว่าอร่อยตรงปก แล้วก็บอกว่าตรงปกนะคะ ของคุณครู เอ้ย ไม่ใช่ของคุณครูสิ ของคุณตุ๊กกี้ ของคุณตุ๊กกี้ผักกรอบเขาเลิศจริง แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมไปดราม่าเขาแบบนั้น คือหลายคนไม่ชอบแม่ค้าหรอหรือว่ายังไง แต่เราว่าสินค้าเขาอร่อยนะ อร่อยก็คืออร่อยนะ อันนี้มันฝรั่ง อ๋อกรอบ กีวีให้มาหลายชิ้นมาก อร่อยถูกใจ เอาไป100 คะแนนไม่หัก